สวย แล้วยังไงไก่อย่าค้างอย่าค้างโอ้โห6,900ดอกนี้นะ6,900นะโอ้โหเหลือเชื่อนะ วิ่เติมฟรีครับผมขึ้น13,000เรียบร้อยโอ้โห2,300ดอกนี้เป็น12
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคกราบสวัสดีพี่น้องประชาชีทุกคนที่เคารพรักเลยครับอยู่กับผมน้องมือ5นิ้วเจ้าเดิมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกมเกาหลีเกาใจแค่นั้นเอง เกาหลีเกาใจนะวันนี้เรามาลองดูกันเลยเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ไหนดูสิ bet 4 บาทใช่ไหมขั้นต่ำ bet 4 บาทขอลองดูหน่อยละกันขอดูตารางการจ่ายหน่อยนะพี่นะขอลองดูตารางการจ่ายก่อนนะครับผม อย่าลืมไปดูกันนะตารางการจ่ายสำคัญนะพี่นะไปเช็คก่อนนะไปเช็คส่งก่อนนะ รายไปขอลองที่ bet 4 บาทเลยดีกว่า ลอง bet 4 บาทสัก10หมุนล้างหน้าต่างไปก่อนอ่ะ รอดูว่าทรงเป็นไง bet 4 บาทโอ้โห bet 4 บาทดอกนี้ ไหลยาวๆนะพี่นะ bet 4 บาทดอกนี้รางวัลก้อนโตเลยโอ้โหเหลือเชื่อครับผมเหลือเชื่อเลยนะพี่นะเหลือเชื่อเลยนะ ยังไงยังไงคุ้มแล้วโอ้ได้เออย่างเยอะนะหน้าเอหูหน้าเอมาอีก ยาวๆครับพี่ไหลจะจัดรางวัลก็โตอีกแล้วมันต้องแบบนี้เด้มันต้องแบบนี้นะถึงจะถึงใจนะ วิ่หม้อไฟครับผมสุกี้หม้อรวมดอกนี้สุกี้หม้อรวมไปอีก864 บาทหูเหลือเชื่อครับผมเหลือเชื่อนะโอ้โหแล้วมีไก่มาอีกครับผมดอกนี้ติดไว้ยับยับอู bet 4 บาทเขาดีนะ bet 4 บาทเขาดีจ้าผม รางวัลก็โตยับยับ รางวัลก็โตยับยับไหนผมขอลองอีกหนึ่งที ลองไปเพิ่ม bet 8ไหมขอลองดู bet 8นะ ต้อง bet 8อีก10ทีเหมือนกันดูทรงหน่อย ยังไง bet 8มาเหมือน bet 4ไหม bet 8เอาหน่อย อย่าให้ผิดหวังอย่าให้ผิดหวัง bet 8อย่าโอ้1,500ดอกนี้ได้ที่1,500นะพี่โอ้โห คิดว่านิดเดียวนะ ซัมบ้าซัมเบ้นะดอกนี้1,539 บาทครับผม ใส่ไปอีกเป็นไงยังไง bet 8ก็เข้าอยู่นะพี่นะเข้าจัดๆครับผมไล่ bet ไปเรื่อยๆเรามาเล่นไล่ bet กันดีกว่าวันนี้65 บาทเอ้ย655 บาท650 บาทสัตว์ ไหลไปพี่ลองเพิ่ม bet ไปที่12ก่อนนะ แล้วลองไหลสัก10หมุนสัก10ทีเหมือนเดิมไล่ bet ไปเรื่อยๆ10ทีตามสูตรนะพี่ตามเทคนิคเลย เกาหลีเกาใจดอกนี้ยังไง ลองมาอีกเขาหน้าเจสวยๆ แล้วยังไงไก่อย่าค้างอย่าค้างโอ้โห1,900ดอกนี้นะ6,900นะหูเหลือเชื่อนะ วิ่เติมปรีครับผมขึ้น13,000เรียบร้อยหู2,300ดอกนี้เป็น12ขึ้นหนักจัดพี่ไล่ bet โหดๆนะผมตอนนี้ไล่ bet โหดๆเลย เราต้องค่อยๆเดิน bet นะพี่นะค่อยๆเดินอย่างนี้นะไหลจัดๆนะผมยังไง ยังไงอีกคูณไม่หยุดอย่างนี้คูณไม่หยุดรางวัลก้อนซุปเปอร์โต คูณไม่หยุดแบบนี้โอ้โห เหลือเชื่อนะคูณไม่หยุดเลยนะ รางวัลโอ้โห2,400เรียบร้อยครับผม2,400นะพี่ bet 12 บาทดุเดือดมาก bet 12 bet 12 บาทดุเดือดมากมันต้องแบบนี้ยังไง scatter เรียบร้อยนะเหมือนจะเข้าเรียบร้อยมีอีกหนึ่งตัวไหมอีกหนึ่งตัวไหม รางวัลก้อนโตไปครับผม422 บาทครับผม ยังไง ขอลอง up ไปที่ bet 20เลย สัก30ทีไป ขอดูทรงหน่อยเป็นยังไง30ทีนะอย่าให้ผิดหวัง bet 20อะไรเนี่ยจ่าย16 บาทเอาไว้ดีอุ้ยไหลนะไหลนะอุ้ย bet 20เริ่มไหลนะ bet 20เริ่มไหลนะโหหยุดก่อนนะขอหยุดก่อนนะอุ้ยดอกนี้ยังไง ขึ้นมา20 16 บาท โอ้โหไม่พอนะ bet 20ไม่เฟี้ยวเลยนะ bet 20ไม่ได้นะต้องลงไป bet 12เหมือนเดิมนะพี่ bet 12เหมือนเดิม30หมุนจัดไปและเปิดเทอร์โบ bet 12นี่ไง bet 12โอ้โหเหลือเชื่อครับผม bet 12ดอกนี้ เหลือเชื่อสุดๆยังไงครับผมลงไปอีกติดวายอย่างนี้ดอกเข้าวายโอ้โหเข้าวายมาเรื่อยๆอะพี่ โอ้โหยังไงก็กินนิ่มครับผมวันนี้กินนิ่มครับผม ราตรีนี้นะ รางวัลก้อนโต 1,696 บาทนะพี่ ไหลไปอีกไหลไปอีกตอนนี้ไปทุนมาที่300กว่าบาทนะฮะขึ้นมาเรียบร้อยที่ 15,000 อย่างว่องไวอย่างว่องไวต้องรอแล้วนะสาวเกาหลีเกาใจตอนนี้ เกาหลีเกาใจนะ โบ๊ะลงมาอีกเปี้ยยังไง30 บาท30หมุนนี้30หมุนสุดท้ายขอลงทรงดีๆหน่อยไปนะ อย่าเงียบอย่านิ่งไอ้น้อง เองอย่านิ่งนะ ไหลไปอีกครับผมไหลไปอีก scatter ขาดตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ ไหลไปไหมไหลไปเข้าหน้าเจเหมือนจะเงียบๆนะเหมือนเงียบๆนะอย่าเงียบอย่าเงียบให้มันคุ้มหน่อย ไหลไปครับพี่เหลืออีก16หมุนเท่านั้น ยังไงนะเจโอ้โหเขาดอกนี้โรหน้าติดวายติดวายมีอะไรแทรกโอ้โหเรียบร้อย 3,500 โห 3,500นะพี่นะดอกเมื่อกี้ครับผมวายทั้งหน้า 3,500 ไปแล้ว สวยยังไงยังไง ไหลไปพี่เหลืออีก12หมุนเท่านั้น12หมุนจะแตะ30,000ไหมขอดูหน่อยแตะ30,000ไหม เรียบร้อยพี่รางวัลก้อนโต307 บาทครับผม เบีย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 นะ นิ่งนะนิ่งนะ อย่านิ่งนะ ไหลไปอย่านิ่ง1,400อย่างนี้สวย20,000เรียบร้อยครับผม20,000ไปที่เรียบร้อยตั้งอยู่ที่30,000นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะขอลองดูอีก5หมุน โอ้ยหน้าเอเรียบร้อยผมหน้าเอ1,729 บาทนะโอ้โหดอกนี้ว่าโซตึงอะโซตึงราแล้วพี่ เรียบร้อยนะพี่นะผมขอลองที่ bet 20อีกครั้งดีกว่าสัก10ที ต้องสู้ถึงจะชนะนะพี่นะต้องลองสู้ถึงจะชนะนะครับผม bet ยี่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  เออ480สวยเนาะ แต่นะ ไหลไปครับผม อีก2ทีเท่านั้น เรียบร้อยนะพี่สำหรับวันนี้นะสาวเกาหลีเกาใจดูนะทุน300กว่าบาทได้มาที่ 20,000 กว่าแบบโอ้แบบเวอร์ปังบุริเย่เซมเบซัมบ้า ครับผมวันนี้อยู่กับผม น้อง มือ5นิ้วและกราบสวัสดีด้วยครับ